มาม่าผัดตี้เฮาหันเปิ้นขายต๋ามกาดนัดนะเจ้า มีซอสผัดตี้หลายคนอยากจะฮู้ว่าเปิ้นเยียะอย่างใดนะเจ้า วันนี้แม่ต้อมจะมาเยียะหื้อดูเจ้า ทำซอสสำหรับผัดมาม่านะเจ้า ก็จะมีน้ำตาลทรายนะเจ้า ซอสโชยุ ซอสทงคัตสึนะเจ้า น้ำมันหอย มิริน น้ำส้มสายชู แล้วก็ผงปรุงรสนะเจ้า อัตราส่วนเนี่ยขึ้นหื้อหน้าจอแล้วนะเจ้า หรือว่าดูตี้ในคำอธิบายคลิปนะเจ้า ติดแก๊สเลยนะเจ้า แล้วก็คนหื้อเข้ากั๋น พอละลายเข้ากั๋นดีแล้วนะเจ้า เฮาจะผสมแป้งมัน 3 ช้อนโต๊ะ ละลายกับน้ำสะอาด 50 มล. นะเจ้า พอเดือดแล้วก็เทน้ำแป้งมันลงไปนะเจ้า แล้วก็เทไปแล้วก็คนเลยนะเจ้า คนไปในทางเดียวกั๋น ซอสผัดก็จะมีความเหนียวหนืดหน่อยๆ นะเจ้า อันนี้เป๋นกระเทียมสำหรับเอาไปเจียวนะเจ้า ใจ๊ประมาณสัก 2 กำมือ ใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะเกิ่งขวดนะเจ้า พอน้ำมันฮ้อนก็เอากระเทียมตี้เฮาตำไว้ลงไปเจียวเลยเจ้า สำหรับก๋านผัดมาม่าเนี่ย สิ่งตี้จะต้องใจ๊ก็คือน้ำมันเจียวนะเจ้า ใส่เกลือป่น 1/4 ช้อนชา เจียวไปจ๋นกว่ากระเทียมจะเหลืองนะเจ้า พอกระเทียมเหลืองแล้วนะเจ้า เฮาก็จะตักเอากระเทียมเนี่ยแยกออกมาจากน้ำมันนะเจ้า เพราะกะเดี่ยวเฮาจะต้องใจ๊น้ำมันเจียวเอาไปผสมกับตั๋วน้ำซอสนะเจ้า ต่อไปก็มาเตรียมผักนะเจ้า อันนี้เป๋นกะหล่ำปี๋ แล้วก็กะหล่ำม่วงนะเจ้า ใผจะใส่ก้ากะหล่ำปี๋ก็ได้ บ่ต้องใส่กะหล่ำม่วงก็ได้นะเจ้า แต่ถ้าใส่กะหล่ำม่วง ผัดมาม่าก็จะมีสีสันมากขึ้นนะเจ้า เอาไปล้างหื้อสะอาดก่อนเจ้า ส่วนแครอทเนี่ย เฮาจะซอยหื้อมันเป๋นเส้นๆ นะเจ้า ความยาวก็ประมาณสัก 2 นิ้ว แม่ต้อมใส่ไส้กรอกตวยนะเจ้า ตี้เปิ้นทำขาย บางร้านเปิ้นก็บ่ใส่นะเจ้า เฮาจะผสมซอสผัดสองส่วน ต่อน้ำมันเจียวหนึ่งส่วนนะเจ้า แม่ต้อมผสมซอสผัดเนี่ย หกกระบวยนะเจ้า กับน้ำมันเจียวสามกระบวย ก็กระบวยประมาณนี้นะเจ้า ตั้งน้ำหื้อเดือดเลยนะเจ้า พอเดือดแล้วเฮาก็เอาเส้นมาม่าลงไปลวกเลย พอเส้นเริ่มนิ่มแล้วนะเจ้า เฮาก็จะเอากะหล่ำปี๋กับไส้กรอกลงไปลวกตวยเลยนะเจ้า ลวกไปจ๋นกว่าเส้นจะนิ่มนะเจ้า พอนิ่มดีแล้วก็ตักขึ้นมาพักหื้อสะเด็ดน้ำเจ้า เทใส่กระทะเลยนะเจ้า แล้วก็ตักซอสผัดตี้ผสมกับน้ำมันเจียวแล้วเนี่ยลงไป แม่ต้อมใส่ไปสี่กระบวยนะเจ้า สำหรับเส้นหนึ่งห่อมีตึงหมด 21 ก้อนนะเจ้า แม่ต้อมใส่ซอสผัดไปสี่กระบวย ใผจะใส่สักห้ากระบวยก็ได้ แต่ว่าเฮาจะผัดบ่หื้อมันรสชาติเข้มข้นเกินไป เพราะว่าเวลาเฮาขาย เฮาจะต้องเอามาราดตังบนแหมกำนึ่งนะเจ้า ใส่แครอทซอยนะเจ้า แล้วก็กะหล่ำม่วงลงไปเลย ต๋อนนี้เส้นมันยังฮ้อนอยู่นะเจ้า มันจะทำหื้อแครอทกับกะหล่ำม่วงเนี่ย สลดลงไปนิดนึงนะเจ้า แต่ก็ยังมีความกรอบอยู่นิดๆ เนี่ย ยังฮ้อนอยู่นะเจ้า พอเข้ากั๋นดีแล้วนะเจ้า ก็เอาต้นหอมซอยมาโรยเลย เวลาขายก็เอาใส่กล่องอย่างอี้นะเจ้า แม่ต้อมลองตักดูแล้วได้ 21 กล่องพอดีเลยนะเจ้า เต้ากับจ๋ำนวนก้อนของเส้นมาม่าเลยเจ้า ห่อนึ่งมี 21 ก้อนนะเจ้า ก็แพ็คได้ 21 กล่องพอดีเลยเจ้า พอตักใส่กล่องแล้ว เฮาก็เอาน้ำซอสราดลงไปเพิ่มแหมหน่อยนึ่งนะเจ้า มันจะได้ดูน่ากิ๋น แม่ต้อมคำนวณต้นทุนวัตถุดิบตกกล่องละ 8 บาท 60 สตางค์นะเจ้า ต้นทุนรวมค่าใช้จ่าย 25% ตกกล่องละ 10 บาท 75 สตางค์ ขายกล่องละ 20 บาท ก็จะได้กำไรกล่องละ 9 บาท 25 สตางค์เจ้า ใผตี้จะทำขายก็สามารถเอาสูตรนี้ไปทำขายได้เลยนะเจ้า หรือว่าใผตี้จะเอาไปออกโรงทานนะเจ้า ทำกับข้าวทำอาหาร เลี้ยงละอ่อนอย่างเงี้ยนะเจ้า ก็สามารถเอาสูตรนี้ไปทำได้เลย ขอบคุณตี้ติดตามชมคลิปของแม่ต้อมมาตลอดนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า